วัสดีครับ ผมวิทย์วีรวิทย์ฟูตระกูลนะครับ เป็นเจ้าของร้านสนามหลวง อยู่ที่ River City นะครับ ภาพคนครับ รูปถ่ายครับ ภาพดาเกโรไทป์ครับ ศิลปะครับ ฟิล์มครับ ภาพขาวดำครับ stage ครับ ก็อยากถ่ายพวกบรรยากาศบ้านเมืองในสมัยนั้นนะครับ วิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นนะครับ cabinet card ครับภาพถ่ายชาวบ้านครับ ก็เริ่มจากเด็กๆเป็นคนชอบประวัติศาสตร์ ก็จะไปตามหาซื้อหนังสือโบราณแถวสวนจตุจักรเงี้ยครับ แล้วก็ไปเจอกับรูปถ่ายโบราณเซตหนึ่งรูปรัชกาลที่ 7 เป็นภาพพระราชพิธีบรมราชาภิเษกก็เลยสนใจก็เลยซื้อมาแล้วก็เริ่มเก็บสะสมตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ ก็เมื่อก่อนเราก็จะเดินซื้อจากตามร้านขายของเก่าก็จะมีเจอพวกรูปถ่ายเก่าบ้างแต่ว่าก็น้อย แล้วก็จะที่เจอส่วนมากจะเจอสภาพที่ไม่ดีนะครับ สภาพที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกเก็บอยู่ที่ต่างประเทศเราต้องไปตามซื้อจาก collector ชาวต่างชาตินะครับ ต้องเล่าว่าสมัยก่อนคนไทยยังไม่ค่อยมีนักสะสมที่เก็บสะสมภาพโบราณ จะมีฝรั่งที่เป็นคนสะสมมาก่อนพวกเราครับ ก็คือมีรูปใบหนึ่งเป็นรูปถ่ายของรัชกาลที่ 5 เซ็นพระราชทานให้กับ king ของออสเตรีย ทีนี้เจอในเว็บประมูลที่เยอรมันก็เลยเห็นแล้วก็สนใจแล้วก็เลยตามไปประมูลกลับมาจากออสเตรียครับ รูปถ่ายเนี่ยมันเหมือนมันบันทึกเรื่องราวเหมือนเรามองเข้าไปแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยรูปเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ในสมัยนั้น แล้วก็เหมือนเราดูแล้วเราก็ทำให้เราสนใจว่ารูปใบนี้ถ่ายที่ไหนถ่ายอย่างไร มันต่างกับของเก่าอย่างอื่นที่อาจจะเป็นเบญจรงค์ลายครามอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากถ้าเราไม่ได้ศึกษาอย่างจริงแต่รูปถ่ายเนี่ยใครเห็นก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยรูปนี้มันเป็นรูปสมัยไหนหรือว่าเป็นรูปงานอะไรมันเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ เป็นรูปถ่ายรัชกาลที่ 4 ครับใบนี้เป็นใบเล็กนิดเดียวเองต้องบอกว่าสมัยนั้นก็คือรูปถ่ายสมัยนั้นคือจะอัดเป็นไซส์แบบไซส์นามบัตรนะครับใบนี้ถ่ายโดยฟรานซิสจิตฟรานซิสจิตเนี่ยเป็นช่างภาพคนแรกๆของเมืองไทยที่ถ่ายรูปเป็นเจ้าของสตูดิโอเปิดร้านถ่ายภาพคนแรกของเมืองไทยแล้วด้านหลังเนี่ยมีเขียนไว้ว่าได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ 4 จากมือเลยจากพระหัตถ์ตอนที่เข้ามาเมืองไทยเมื่อปี 1868 ก่อนรัชกาลที่ 4 จะสวรรคต สำหรับผมคิดว่าเป็นศิลปะมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นการใช้วิทยาศาสตร์ในการสร้างงานศิลปะทั้งเวลาถ่ายเนี่ยทั้ง compose ของผู้ถูกถ่าย หรือว่าการใช้สีของน้ำยาล้างรูปแต่ละคนก็จะบ่งบอกถึงช่างภาพท่านไหนเป็นคนถ่ายครับ ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เล่นโซเชียลกันมาก แล้วก็ดูอะไรก็ดูจากโซเชียลซื้อของก็ซื้อจากโซเชียลซึ่งพวกรูปถ่ายโบราณหรือ antique พวกนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำอะครับก็เลยคิดว่าเอามาเป็นคอนเทนต์แล้วก็คนสนใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันน่าสนใจมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่ก็สนใจนะเรื่องพวกนี้แต่ว่าไม่รู้จะไปหาฟังจากไหน การถ่ายรูปในสมัยก่อนมันเป็นเฉพาะกลุ่มในของชนชั้นสูง เพราะว่าอุปกรณ์การถ่ายรูปอะไรพวกนี้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็มีราคาที่สูง ส่วนปัจจุบันเนี่ยใครก็ถ่ายได้ผมคิดว่าการถ่ายภาพมันก็เหมือนการบันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นๆนะครับเคยรู้สึกไหมว่าเราไปมองย้อนภาพเราเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเห็นภาพเราตอนนั้นเราก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่เรามันบันทึกความทรงจำไว้ครับภาพถ่ายเนี่ยมันก็เป็นการบันทึกความทรงจำของใครคนนั้นที่ถ่ายเก็บไว้ครับ ผมว่าก็คิดว่าก็ต้องเห็นด้วยเพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นการ memory ความทรงจำที่ง่ายที่สุดแล้วมากกว่ากับการจดบันทึกเดี๋ยวนี้ใครก็ถ่ายรูปได้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ช่างถ่ายภาพในอดีตมาเห็นก็คงชื่นชมอะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนที่สนใจไม่ว่าจะรูปถ่ายโบราณหรือสนใจประวัติศาสตร์นะครับมาลองมาชมกันดูคอลเลกชันนี้ก็คือผมกับคุณโอ๊คเนี่ยสะสมใช้เวลากันมาหลาย10ปีในการเก็บนะครับก็ใช้ทั้งเวลาทั้งทุนทรัพย์ในการหามาซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมารวมรูปถ่ายต้นฉบับไว้มากขนาดนี้ครับก็อยากให้ทุกๆคนมาชมกันครับ